มาม่ามาเลยจ้ะเขาเคลมมานะคะว่ารสชาติก็คือเผ็ดกว่ามาม่าดำมาม่ากล่องดำอ่ะนะซองดำก่อนหน้านี้อ่ะซึ่งตอนนี้นะคะจะมีความอยู่ที่2 ล้าน 2อ่ะ
Oh my god!
มันจะสักแค่ไหนเชียว <laughs> ไปเริ่มเลย เริ่มโว้ข้าวแดงป้าหนูอ่ะใส่น้ำแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋ารอจะ5 นาทีเจอกันเดี๋ยวมาไป
A few moments later.
อ่ะครบ5 นาทีแล้วจ้ะ อุ้ยหอมมากอ่ะนี่นะคะมานี่นะ
หอมมาก
หอมไหมคะ
ไม่น่าจะเผ็ดนะ
คนจ้าก็โคเลโคเลไปแล้วนี่เน่เน่เริ่มแล้วนะจ๊ะ
ไงเผ็ด
เอาจริงนะไม่อร่อยอะสำหรับหนูนะ
รสชาติไม่อร่อย
เออแค่เผ็ดอย่างเดียวรู้แต่ว่าคำแรกคือเผ็ดเผ็ดเลยเผ็ดจริงเผ็ดจริงเผ็ดแต่ว่าเราว่าไม่อร่อยสำหรับเราอะ
เออสักพักมันจะมาคือเป็นรสชาติที่แบบปลดปล่อยความหยาบคายออกมา
แต่เผ็ดมาก
ไปไหม
เออ45 บาทก็ไม่เท่าไหร่ไงก็
ตอนเคี้ยวไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่พอแบบ
เผ็ดไหมเพื่อนใช่
โอ้โหเผ็ดจริงเผ็ดมาก
คือไม่อร่อยนะ
ค่ะ ไม่อร่อยแต่จริงว่ามันเผ็ดร้อนแสบ
ใช่ไหม
มันจะร้อนลิ้นร้อนคอ
ร้อนร้อนหมดเลย
ร้อนไปเลย
แต่ว่าคือไม่แต่ว่ามึงมันไม่มีรสชาตินะ
แต่ว่าเส้นนุ่มนะเส้นนุ่มมากเลย
ที่ยังกินเหมือนไม่เผ็ดเลยอ่ะ
คือเข้าปากก็แบบเผ็ดเลยพอเข้าปากแล้วเผ็ดพอแตะสัมผัสลิ้นนั่นเผ็ดเลยไม่มีรสชาติแบบปกติจากเค็มเปรี้ยวหวานอะไรใช่ไหมมันแบบหนูพอเข้าปากปุ๊บเผ็ดเลยไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
ไม่รู้สึกเผ็ดจนขมเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
มันเส้นมันอะนุ่มแต่ว่าสัมผัสแรกเราอะพอเรากินเข้าไปอะคำแรกเลยอะพอแตะลิ้นปุ๊บใช่ปะมาเลยหมายถึงว่าเผ็ดเผ็ดแค่อย่างเดียวเลยไม่มีรสชาติอะไรเลยเผ็ดเผ็ด
รสชาติก็ไม่ได้และเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดร้อนร้อนในปากนี่ร้อนหมดเลยนี่แสบคอแสบมากแล้วเมื่อกี้กินดมไปแล้วเอาไม่อยู่นะจริง
มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นอ่ะ
มึงดูดิ
ไม่จริงๆนะก็คือแบบมันรู้สึกว่ามันร้อนในปากแล้วก็มันร้อนลงคอนะแต่มันแบบไม่ได้แบบเผ็ดแบบน้ำตาหูน้ำตาไหลอะไรขนาดนั้นอ่ะคือมันกินได้เรื่อยๆนะยังกินได้อยู่แต่ว่าถามว่ากินไหมก็คือไม่กินเพราะว่ารสชาติมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
เออใช่ น้ำมูกย้อยเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาเหงื่อไหล แล้วก็เส้นอ่ะ นุ่มนุ่มอร่อยกำลังดี ถ้ามันมีความเค็มกว่านี้สักนิดน่ะมันน่าจะแบบว่ากินได้อร่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากกินแบบให้แบบเผ็ดมากๆเลย
เราไม่ได้กิน
กินตอนร้อนๆไปเลย
เป็นไงถ้ากินหมดนั้นอ่ะ
โอ้โหแกแบบสู้มากอ่ะ
เออ
อันนี้เรากินแล้วรู้สึกว่าคำแรกที่เข้าปากเลยใช่ไหมเรารู้สึกแบบเผ็ดเลยอ่ะ คือยังไม่ได้เคี้ยวเลยนะแค่นี้โดนปากก็เผ็ดแล้วอ่ะ แล้วเรากินไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้แค่เผ็ดแต่มันแบบมีความขมๆนิดนึงด้วยคือ เผ็ดเบอร์นั้นเลยกินแล้วแบบโอ้โห น้ำท่วมปากของแท้
เต็ม10 ให้2ค่ะ
เราให้3พอเพราะว่าเส้นนุ่มจริง
ฉันให้2จริง
สี่
ตอนนี้หายแล้ว
ให้7คะแนนค่ะ ให้7คะแนน
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ไปบาย